เมื่อวานนี้เองนะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้อาวุโสในวงการบันเทิงอีกหนึ่งท่านนะฮะคุณอุ๊บ
นะครับ
วิริยะ
ผมเห็นแล้วแหละในโซเชียลมีเดียแหมแชร์กันลืมเลยทีเดียว
โอ้โห ใช่แล้วนะฮะแล้วคำที่พี่อุ๊บโพสต์ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของนางเอกวอแหวน2ตัวนางเอกวอว
แรง เออ อ่าฮะ
นะฮะที่เป็นอักษรย่อนะครับ
โอ้ยพูดขนาดนี้
ที่พี่อุ๊บบอกว่าในเรื่องของ
มีอาการยังไง
การรับงานซ้อนนะฮะทำให้อีกงานหนึ่งเสียหายไปแล้วก็พี่อุ๊บบอกเองบอกว่าไม่เอาน้องคนนี้อีกแล้วไม่ขอเผาผี
อ๋อ ครับ ขนาดนั้นเลย
ว่าอย่างนั้นนะฮะ
เออแล้วมันไปทำเรื่องอะไรให้พี่อุ๊บต้องโกรธแค้นขนาดนั้น
ถูกต้องนี่ไงเดี๋ยวพี่อุ๊บต้องชี้แจงนิดนึงนะฮะตอนนี้อยู่ในสายแล้วพี่อุ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ๊บครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อุ๊บครับนะฮะผมก๊อปปี้แล้วก็น้องวี
สวัสดีครับ
AMARINTV นะครับ
น้องวีเองครับ
โอเค
พี่อุ๊บครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะฮะถึงได้มีขนาดถึงว่าไม่เผาผีกันถึงขนาดนั้น
ครับ จริงๆเรื่องมัน 2-3 ที่ที่ผ่านมาแล้วก็ไปงานอีเวนต์หนึ่งซึ่ง
ครับ
เรียนบอกเลยว่าพี่อุ๊บดูแลน้องช่วยหางานให้น้องมา 2-3 ปีตอนที่เล่นละครกับเพชรกิจเดอะซิกเซนแล้วนะฮะ
อ
ครับ
ื
ไม่มีใครดูแลนางเราก็ช่วยกันไป
ม
ฮะ
ก็งานนี้ติดต่อกันมา 4-5 เดือนแล้วก็ขอกองก็ จะต้องนัด blocking กันประมาณบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งเต็มที่ไม่เกินบ่ายสามอ่ะ
ครับ
เพื่อ
ทีมงานก็จะปล่อย
blocking
มาอีเวนต์ใช่ไหมฮะ
ทีม
blocking ในอีเวนต์
ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ทีมงานก็จะต้องปล่อยน้องเที่ยงครึ่งคุยกับผู้จัดการกองถ่ายเรียบร้อยโอเคไม่มีปัญหาเพราะว่า
ครับ
วันนั้นหมดตัวน้องพอดีเลย
อืม
จากเมืองกาญมาเซ็นทรัลเวิลด์เต็มที่ก็ไม่เกิน
อ๋อ
3 โมงเย็นแหละ
ครับ
ทีนี้ก็โอ้โหมาปรินท็อปจรนหลุยส์สกอตเนยโชติกาแพทณปภามา
เขามากันหมดแล้ว
blocking ซ้อมกันหมดแล้ว
โอ้นี่เบอร์หนึ่งพร้อมกันหมดเลยนี่
นะฮะ
อันนี้เขาเบอร์อะไรล่ะคนนั้นอะ
มากันหมดเลยพี่ไปตั้งแต่บ่ายโมง
ครับ
บ่ายเต็มที่ไม่เกินบ่ายสามปรากฏว่า
ครับ
3 โมง 4 โมงจะ 5 โมงก็ไม่มา
เฮ้ย
อืม
รัฐมนตรีมาแล้วอะประธานเปิด้งานเนี่ย
โอ ผู้ใหญ่มาแล้วด้วย
โอ้พี่ก็เต้นผางแต่ก็โทรเช็คกันไปเช็คกันมาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ก็ไม่คลุมเครือไม่ชัดเจน
ครับ
เจ้าของงานก็ประกบพี่แล้วอะตายแล้วงานนี้ไม่มาพี่ตายแน่ๆเลยก็แต่แล้วก็มีประมาณ 4 โมงกว่า 4 โมงเย็นกว่านักข่าวก็โทรมาหาเจ้าของงานบอกว่า
ครับ
นางไปโผล่อีกงานหนึ่งโอ้โหพี่นี่ช็อกเลย
หุย หุย
เหรอ
ซึ่งมันไม่สมควรแล้วพี่ก็คุยกับทางผู้จัดการกองถ่ายบอกเขาปล่อยให้มางานพี่ไม่ได้ปล่อยให้ไปรับงานซ้ำซ้อนมันไม่ถูกต้องก็เลย
ใช่
อืม
บอกรีบมาเดี๋ยวนี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยพอมาถึงโอ้โหจวนเจียนมากพี่ก็ให้ถอดรองเท้าตอนนั้นไม่มีอารมณ์ดุด่าแล้วเขาก็ไม่มาขอโทษขอโพยก็รีบให้ถอดส้นสูงแล้วก็วิ่งไปแต่งหน้าไฟไหม้ช่าง
อ่า ครับ
4-5 คนรุมกระหน่ำเลย
โอ
ช่วงนั้นนักข่าวก็อยู่
อืม
้
ในเหตุการณ์คืออย่างบอกตรงนี้ว่าเราก็ว่าเสียความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องรับงานซ้ำซ้อน
อืม
คือคุณต้องมีจรรยาบรรณมีกฎกติกาในการ
ใช
ครับ
ทำงานอย่างตัว่แม่อัม
อืม
ครับ
พัชราภาไอชมพู่อารยาพาเชอมาเนี่ยโอ้โหเขาเป๊ะเขามืออาชีพมากๆแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีนักข่าวสัมภาษณ์พี่ความที่พี่โกรธพี่ก็ใส่ไปเยอะเหมือนกันแต่ก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ด่าน้องเลยนะเพราะว่าเรามืออาชีพเราก็
ครับ
The show must go on ทำงานต่อไปจนจบงานแล้วพี่ก็กลับก่อน
ครับ อ
ซึ่งถือืว่า
ม
โกรธมากๆถ้านางมาพี่โดนปรับยับเยินเลยว่าเป็นงานใหญ่ทำสัญญากันไว้ด้วย
มีสัญญาด้วย
นะฮะ
อ๋อมีสัญญา
นะ
วันนั้นเรา
ด้วยอะฮะ
มีเอกสาร
ไอ้นั่งไม่ติดพื้นเลย เจ้าของงานประกบพี่ตลอดอ่ะโอ้ยวันวินาทีนั้นทำงานมา30
อืมอืม
ปีขน
อืม
ผมจะงอกแล้ว
ขนลุกเลย
เออเลยครับ
ก็ ยังไม่เคยเจอเคสนี้เ
<laughs> ครับ
เออ
พิ่งมาเจอเป็นครั้งแรกก็โกรธมากก็ใส่วลีแบบ
ครับ
เยอะเลยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าความโกรธแต่ก็ไม่ได้ด่านางนะ
ฮะ ฮะ อืม
จนมันนานแล้วจนข่าวออกมาก็ตกใจแต่คำพูดแบบเขาก็โปรยแรงตามสไตล์เนื้อหาของข่าว
ครับ
อืมอืม
พี่อ่านข่าวก็ตกใจมันก็กลายเป็น
อืม
อืม
ประเด็น Talk of the Town มา
ครับ
ถึงบัดนี้นะครับ
พี่อุ๊บอยู่ในวงการมาพอสมควรนี่นะฮะกว่า30
ใช่
ปีเนี่ยเรื่องของเหตุการณ์
อืม
ไม่เคยมีเพราะว่าพี่จะรักษาพูดตรงว่าเรื่องเวลาสำคัญมากพี่สอนเด็กทุกคนในเวลาก็
แบบนี้เรื่องของเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ฮะ อ่า
แล้วก็รักษาภาพพจน์ตัวเองตรงนี้ถือว่า
อืม
อืม
คุณจะเด่นจะดังแค่ไหนคุณก็ต้องมีขึ้นมีลงแล้วก็
ครับ อืม
ครับ
เด็กใหม่ๆพร้อมที่จะแจ้งเกิดเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ
ใช
อืมครับ
ตร่งนี้
จริงครับผมนี่เห็น
ถูกต้องเพราะ
ไม่ใช่รังแกเด็กนะพี่ไม่รังแกเด็กมัน
ด้วยเลย
อืม
เป็นเรื่องจริงมีพยานบุคคลอยู่ในเหตุการณ์หลายคนหนึ่งอาจจะของผู้จัดงานสองนักข่าวที่โทรมารายงานสามผู้จัดการของถ่ายที่เราจะเช็คเอากันตลอดว่าน้องอยู่ตรงไหนน้องอยู่ตรงไหน
อืม ครับ อืม ครับอืมอืม
นะฮะ โปร่งใสไม่ได้
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อ่ะพี่อุ๊บ ฮัลโหลครับพี่อุ๊บครับ
พิวขึ้นลิฟต์ปะครับ
น่าจะพี่อุ๊บขึ้นลิฟต์อยู่นะฮะอ่ะนะฮะน่าจะสัญญาณหลุดไป
อืม สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
นะฮะสักครู่หนึ่งนะครับก็ถึงได้บอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะฮะพี่อุ๊บหลุดแล้วน่าจะอยู่ในลิฟต์นะครับก็คร่าวๆก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะฮะ
นะฮะเดี๋ยวลองต่อสายดูใหม่ อืม ครับ ครับผม ก็คือเรื่องของการรับงานซ้อนโดยที่ไม่แจ้งผู้ใหญ่ก่อนแล้วทำให้มีหลายๆฝ่ายเนี่ยเดือดร้อนกันเลยทีเดียว
อืม อืม ครับ อืม ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องฝากเรื่องนี้กันไว้พี่อุ๊บกลับมาหรือยังฮะ
นะครับ ถ้ากลับมาแล้วทีมงานบอกด้วยนะจ๊ะ
ถ้ากลับมาแล้วอยู่บอกด้วยนะครับเพราะว่างานซ้อนเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่ามันมีสัญญาอยู่เมื่อกี้ที่อุ๊บบอก
ใช่ประเด็นคือมันมีสัญญาไง
ก็ มีสัญญา
ใช่แล้วคือทีมงานเนี่ยก็ปล่อย
อืม
ผ่านไม่ได้อะเพราะว่าก็คือเตรียมตัวไว้แล้วทุกๆอย่างเตรียมไว้แล้วเนอะแล้วผู้ใหญ่มารอแล้วด้วยถึงขั้นแบบว่าท่านนายกเทศมนตรีก็มารอแล้ว
ใช่ครับ โดนปรับสิ รัฐมนตรีมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็เสียหายกันไปนะฮะแต่เรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์กันและล่าสุดเมื่อคืนนี้เองน้องวีคู่กรณีของพี่อุ๊บเองนะฮะก็
เออ ใช่ ครับผม เขาออกมาให้สัมภาษณ์นี่
ออกมานะฮะก็บอกคือเขาบอกว่าก็ไม่อยากจะพูดอะไรเรื่องนี้อีกแล้วก็ไม่เห็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
หรออาจจะแบบมันนานแล้วหรือเปล่าอะไรยังไงพี่อุ๊บเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ย
นะฮะ อะไรอย่างนี้ นั่นน่ะสิครับพี่อุ๊บครับ
ครับ
ล่า
ครับ
สายหลุด
สุดคู่กรณีออกมาให้คำสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะฮะว่าก็คือจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ครับพี่อุ๊บ
ประมาณว่า อืม
เห็นไหมก็ความจริงก็คือความจริงแต่ใช่ไหมความจริงคือความจริงถ้าเขาไม่พูดก็จบพี่ก็จบแค่นั้นก็ไม่ร่วมงานจบ
ก็คือแบนเลยใช่ไหมครับพี่อุ๊บ
อืม
ก็คงไม่อะไรด้วยแล้วอะ
อืม
อืม
คงไม่ร่วมงานคงไม่วุ่นวายอะไรไปด้วยดีกว่าเราก็อยู่ของเราเราก็อยู่ของเราโดยที่เรามีความสุขกับงานแล้วก็เขาน่าจะรู้ตัวนะพี่ว่านะตรงนี้นะถ้าไม่พูดก็จบกันแค่นั้นไปเพราะว่าคำขอโทษก็ไม่มีจริงๆนะ
อืมอืม อืม อ๋อครับ
จะถูกจะผิดยังไงพี่เคยสอนทุกคนเลยว่าเรา
อืม
ครับ
เป็นเด็กเราต้องขอโทษผู้ใหญ่อย่าง
ก็เนี่ย
ครับ
กรณีที่
ใช่
อืม
มีเคสเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้าพี่ก็บอกว่าจะผิดจะถูกต้องขอโทษแล้วก็ปรับปรุงตัวใหม่จบ
อืม อืม ครับผมนะฮะ
นะมันก็ สวยไม่งั้นก็
ครับผม
จะมีปัญหาตามมามันก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมตรงนี้ก็โอเคเมื่อไม่พูดเมื่อไม่
อืม อืมนะฮะ
ไม่มีคำขอโทษก็จบ
ก็จบไปนะครับ
โอเคก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างอยู่ไปดูซิว่านางจะอยู่ได้กี่น้ำ
เออ
<laughs> พี่อุ๊บครับสุดท้ายเลยนะฮะสั้นๆครับในฐานะที่อยู่ใน
ครับ
ว่า
วงการบันเทิงมานานพอสมควร
คนที่จะอยู่วงการบันเทิงต้องมีระเบียบวินัยนะฮะคุณอย่าหลงระเริงตัวเองคุณดังได้คุณก็ดับได้ที่สำคัญเลยคุณสมมติคุณเคยปฏิบัติตัวยังไงพูดมาว่าสันดานเลยนะสันดานคุณยังไงถ้าคุณ
ต่อไปอย่างไรฮะ อืม ครับ อืม
ครับ
อืม
เข้ามาในวงการบันเทิงคุณจะต้องปรับเปลี่ยนสันดานพฤติกรรมของคุณให้มันเท่ากับวงการบันเทิงนะใ
อืม อื
ครับ
ห้มันรู้จักกาลเทศะรู้จักหลักมารยาทนะครับตรงนี้
นี่แหละ
ครับผม
ได้เลยครับพี่อุ๊บขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครับ
โอเคครับ
ครับพี่อุ๊บขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
ขอบพระคุณมากคร บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะก็เข้มข้นนะฮะ
เป็นประโยคที่จริงมากๆเลยเราเป็นเด็กถึงแม้เราจะผิดหรือเราจะถูกแต่เราควรจะขอโทษผู้ใหญ่ไว้ก่อน
เออ อืม ครับ อืม
นะแล้วก็รับฟังคำมาคิดนะฮะมาปรับใช้แล้วก็นำมาปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม